สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เจอกันช่วงค่ำๆนะครับ ยี่สิบนาฬิกานะครับ ก็สืบเนื่องจากเมื่อช่วงเย็นนะครับ ได้ข่าว มาจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ได้แจ้งว่าวันนี้รถด่วน แปดสิบสาม นะครับ จะได้หัวรถจักร QSY นะครับ อุลตร้าแมนนะครับ ทำขบวนเป็นวันแรกเลยนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันสักหน่อยนะครับ ก็ที่ทราบมานะครับ เป็น หัวรถจักร QSY หมายเลข ห้าสองศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งก็เคย ลงมาสายใต้ของเราแล้วนะครับ แต่ผมจำ ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ว่าจะเป็นขบวน สามหนึ่ง หรือเปล่านะครับ ห้าสองศูนย์เจ็ด นะครับ ที่ทำมานะครับ โอ้โห ดูพลังไฟครับ เจิดจ้าจริงๆนะครับ วันนี้ขบวนรถก็ล่าช้าอยู่ประมาณ สามสิบ กว่านะครับ โอ้ วิ่งนิ่มวิ่งไวด้วยนะครับ ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ คลิปนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ